สวัสดีครับ ผม Tak Oda นะครับ และแล้วเราก็มาอยู่ในเกม Grim Soul นะครับ ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ในวันนี้เราจะ ไป บุกป่าเลเวลสองหรือสองกะโหลกนั่นแหละนะ เดี๋ยวขอผมเตรียมตัวก่อนนะครับ วันนี้หลักๆนะ เราจะเอา เอ่อ จะฆ่า ไอ ตัวทหารชุดเกราะนะครับ เราก็จะ ใส่ของของเรานะครับ ที่เราเตรียมไว้นะ ไปดูกันเลย เป็นกรรมผิดด้าน นี่เห็นไหม เราเตรียมชุดไปเอาชุดดีๆไปนะครับ ตัวนี้ก็รองเท้า เราไม่ใส่รองเท้านะ เพราะว่า มันเพิ่มแค่สปีดเอง เราก็เลยแบบ ไม่ค่อยใส่ใจนะครับ นี่เป็นไง แล้วเหลือดาบอีก ดาบผมก็เตรียมไปแล้วนะครับ คือ เก็บเก็บมาได้อะ ผมเก็บมาเยอะพอสมควรนะครับ อันนี้ตามทำเสื้อนะ เห็นป่ะ ว่าเราเก็บมาเยอะนะครับ เล่นมาตั้งนานอ่ะ ไม่ไม่ใช่เล่นแป๊บเดียวได้นะ ยากนะ พอ <coughs> พอตอน ตอนนี้มันเริ่มเยอะแล้ว เริ่มดีขึ้นนะครับ เริ่มสบายขึ้นอ่ะ ขอเวลาแป๊บหนึ่งนะ นี่ไม่เอา อันนี้ไม่เอา หิน โอเค นี่เรามีถีบนะครับ อันเนี้ย เป็นยี่สิบเจ็ดใช่ไหม ยี่สิบเจ็ดผมไม่ใช้ไว้ใช้กับ อ่า ตอนแบบ หาของธรรมดา นี่ครับ ดาบเรานะ วันนี้จะ ใช้ดาบใหญ่นะ ดาบเล็กเราไม่ใช้นะครับ แล้วก็ เอา ไอเนี่ย เรียกว่าอะไรเนี่ย ผมก็เรียกไม่ถูกนะ แต่มันแรงกว่ากว่าอันนี้นะ เห็นป่ะสามเอ็ด อันนี้สามสี่นะครับ เอาไปอันหนึ่งสามอัน โอเค พอไหม น่าจะพอนะ แล้วมีอะไรอ่ะ เออ ยา ยา ยาวันนี้ผมจะเอา อ่า เบคอนไปนะครับ เล่นเบคอนเลย แล้วก็ เอา อ่า น้ำ ไปนิดหน่อยนะครับ น้ำเหลือสามสิบกว่า โอเค เดี๋ยวกินให้อิ่มเลย คืออันเนี้ย ไอไก่ ไก่ย่างเนี่ย ดีมากนะครับ ขอบอกนะ เพิ่มแบบ เต็มเลยอ่ะ นี่เผอิญว่าเราเลือดมันนิดเดียวไง มันจะเต็มแล้ว เลยต้องใช้นะครับ เล็กลงมา แล้วก็ น้ำ โอเค วันนี้พร้อมลุยแล้ว เอาไอ้นี้ไปเหรอ ถ้าอย่างนั้น เราน่าจะเอา เอา ชุดไปอีกชุดหนึ่งนะครับ เพราะว่าผมกลัวไงว่า ถ้าเรา ชุดเราพังขึ้นมา มันจะแย่นะ ผมจะไปปราบไอ้ ทหารน่ะ เป็นหลักนะครับ นี่เห็นป่ะ ผมเก่งขึ้นเยอะนะ โอ้ย เดี๋ยวขอไป เก็บเนื้อก่อนนะครับ เราจะลุยกันแล้ว หมาหมาหมาเอามาไหม ไม่ ไม่ต้องหรอก นี่ครับ ไปกันเลย น่าจะ เรียบร้อยแล้วนะ แต่ผมก็ยังสงสัยเนี่ย ไอ้ตรง ไอ้ตรงข้างล่างอะ ว่าจะใช้ได้ยังไงผมไม่รู้นะ แล้วตอนนี้เป็นเวลาเช้านะครับ ดีมากเลย ถ้าเป็นเวลากลางคืนนี้แบบ แย่ เพราะว่า ผีมันจะออกมาด้วยไง ถ้าเราจะมาตอนตอนเนี้ย มันจะ สู้กับเราเอ่ออะไรอ่ะ จะ เหนื่อยเราอ่ะ ของอะไรเราไม่สนนะครับ เราสนแต่ทหาร หมา หมาป่า เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ดูก่อน ดาบเปลี่ยนดาบดีกว่า เนี่ยมันจะต้องเสียเวลาอย่างเงี้ย แล้วผมก็ ไม่ไม่ได้มือไวอ่ะ สามสี่กับสามเอ็ดเหรอ มันจะไวแค่ไหนอ่ะ โอ้ ดีเหมือนกันนะครับ ฟันฟันแป๊บเดียวอ่ะ ตาย ตัวนี้นี่ทีเดียวจบเลย ขอกินยาก่อน นะครับ การเล่นมันจริงๆมันก็ต้องเล่นอย่างนี้นะ เราก็ค่อยๆเลาะๆไป แต่เราจะหาทหาร ทหารเกาะนะครับ ชุดเกราะนี่เราเหนียวขึ้นนะ เราเหนียวขึ้นมากนะครับ โอ้ ได้ของดีได้ของดี มาสิ มาสิ กินยา เนี่ยครับ ถ้าลดน้อยๆก็กินยานะ แต่เราเตรียมข้างนอกไว้อะคือ เตรียม อ่า ยา ยาใหญ่อะ หายังไม่เจอนะครับ ทหาร ทหารชุดเกราะ วันนี้จะมาเอาตะปู รอบนี้อาจจะไม่มีก็ได้นะครับ นั่น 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 มันหนี โอเค โอ้ ตัวนี้ก็ดีนะครับ เจออะไรเราก็ต้องเก็บไปก่อนอ่ะ อะไรกันเนี่ย ของเยอะเกินนะครับ โอเคทิ้งแค่นี้ก่อน นั่นนั่นนั่น โอ้โห เกือบตาย ถ้าตายไปนี่ชุดไปหมดเลยนะครับ แต่เราจะหาชุดเกราะไง ไอ้ทหารชุดเกราะ เออ มันไม่ออกมานะ เดี๋ยวลองหาทั้งแมปนะครับ ทั้งแมปเลยเนี่ย น่าจะตัวนึงครับ แต่จริงๆก็ผมอยากจะหามันอะเพราะว่า จะเอาไอ้ตะปูเนี่ยแหละ อ๋อแผนที่ที่สองนี้ก็ เราจะได้เนื้อเยอะนะ ถ้าฆ่า พวกสัตว์เยอะๆเนี่ย ทำอาวุธดีๆมาทำเกราะดีๆมานะครับ จะดีมากนะครับ โอ้โห ไอตัวนี้อีกแล้ว ทหารชุดเกราะอยู่ไหนเนี่ย พาพันแผลมาดี อย่างอื่นไม่เก็บครับ ทำอะไรก็ต้องไวนะครับ เกมนี้ ทำให้เช้านี่แบบ เราถึงตายนะ จุดเกาะเราใกล้จะพังแล้วด้วย อยู่ทางไหนเนี่ย คาดว่าจะไม่มีแม่มดด้วยนะ รอบนี้นะครับ โอ้โห เราต้องมารอบหน้านะ รอบนี้ก็ ผ่านไปอย่างดีนะครับ มาอีกแล้ว ชุดกระจอกไม่เอา อาจจะเป็น สองตัวนี้เหรอ ต้องเดินเข้าไปใกล้นะครับ โอ้ไม่ใช่ คือใหม่ๆอ่ะ มัน มันจะยากนะ ต้องบอกเลยนะครับ นี่ไง เจอละฐานชุดเกาะ ใส่เลยสิครับ เดี๋ยวขอ ลากไอ้ตัววิ่งไวๆนี่ก่อน เห็นป่ะ เห็นป่ะ มันฟันทีเดียวเนี่ย ลดไปเยอะเหมือนกันนะครับ เราต้องลากวิ่ง เนี่ย ถ้าผมเอา เอาเอ่อ ผ้าพันแผลมา เราจะยืนบวกกับมันได้เลยนะครับ อ่า สมมติเนี่ย อ่า ยาเราหมดเนี่ย เอ้ย จะเปลี่ยน ยังไงเนี่ย เนี่ย เห็นป่ะ แล้วมา drop อะไรนี่ครับ drop ตะปูนะ ตัวนี้ drop ตะปูนะครับ เอามาก่อนเลย อันเนี้ยอะไรก็ไม่รู้ อะไรเนี่ย มาชุดเดียว น่าจะ น่าจะนะครับ พอ แล้วก็ยาเตรียมมาให้ดีนะครับ แล้วก็อาวุธประมาณ สองสาม อันน่ะ แต่ตัวผมอ่ะ มันยัง เอ่อ ของยังน้อยอ่ะ คือกระเป๋าอ่ะ มันเพิ่งแบบ อันสิบห้าอันเนี่ย มัน มันน้อย ผมเลยไม่ค่อย ไม่ค่อยมาลุยอ่ะ มาก็แค่ เก็บของแล้วก็วิ่งหนีมันนะครับ ก็โอเคไหม ว่าน่าจะโอเคไหม ดูก่อนนะครับ ผ้าออกเหรอ แล้ว ผ้าออก ของ เนี่ย เวลามาเราก็เก็บของได้ไม่เยอะนะครับ ผมเลยแบบ บอกบอกก่อนเลยนะว่า เก็บของอ่าเก็บเก็บไม้เนี่ย แล้วก็เก็บหินแค่นั้นเองไปเรื่อยๆ เราก็เก็บยาเก็บอะไรให้ มันเยอะๆก่อนนะครับ พอถ้าเล่นจบนะ อ่า ชุดเราจะเหลือแค่นิดหน่อยเองนะ เราจะต้องสร้างใหม่นะครับ เนี่ยครับ แผนที่ที่สองนะ แต่แผนที่นี้รอบนี้นะครับ ไม่เจอแม่มดนะ เดี๋ยวแม่มดจะ อ่า มา เล่นให้ดูอีกทีนะครับ โอเคครับ ถ้าอย่างนั้นยังไงเนี่ย ผมขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบไม่ชอบยังไง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ขอบอกว่า มาตอนกลางคืนนะ มันจะยากกว่าตอนกลางวันนะครับ โอเคครับ